<coughs> มาแล้วครับออเดอร์แรกนะครับ ของ Shopee วันนี้นะครับเป็น Amazon The Jazz นะครับ สาขานี้มีมาสักพักแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ส่งของที่ โลตัส ลาดปลาเค้า ก็เลยลองออนดูเด้งทั้งนั้น โอเคเดี๋ยวเฮียไปส่งแถวๆนี้ก่อนลาดปลาเค้า66นะครับ วนมานะครับเมื่อกี้ได้งานแบดอเมซอนตรงโชคชัย4ส่งเสร็จก็ตะลอนเนาะตะลอนเรามีเป้าหมายที่โลตัสลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วนมาถึงพอดีเปิดดูใน Shopeefood นะครับในแอปสั่งอาหาร มีโปรโมชั่นหน้าโฆษณาหน้าหลักหน้าใหญ่ก็จะเป็นเชสเตอร์กิล ในกลุ่มของเชสเตอร์กิลทั้งหมด นะครับ ในกลุ่มของเชสเตอร์กิลทั้งหมดเนี่ยมันจะมีพวกตะหลิวอะไรพวกนี้ด้วยเห็นป่ะมันเป็นร้านอาหารย่อย อยู่ใน เชสเตอร์กิลมาพอวนมาถึงแล้วโลตัสลาดพร้าวปุ๊บงานเด้งเลยนะแสดงว่า เรามาถูกทางนะครับแต่ว่าไปส่งที่ลาดพร้าว41อีก นะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกันว่าเราจะวนไปไหนต่อนะครับโอเคเดี๋ยวไปรองานเชสเตอร์กิลก่อนนะครับ <coughs> 11 โมง ก็ <laughs> ไม่ใช่ว่าเด้งดีจะเท่าไหร่หรอก กว่าจะเด้ง ปาไป 11:11 นะครับเชสเตอร์กริล นะครับยูเนียนมอลล์นะครับเมื่อกี้ได้เชสเตอร์กริลที่โลตัสลาดพร้าวใช่ปะงานแบดด้วย สองงานสุกิยะเฮียเมื่อวาน เห็นมีคนมารอสุกิยะก็เยอะอยู่ เชสเตอร์กิลโอ้หลายท่านอยู่โอเคเดี๋ยวรองานก่อน ตอนนี้ก็จะ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ได้ชงชานะครับ พหลโยธินซอย19โปรโมชั่น3แก้ว134 บาท ท็อปปิ้ง973ครับ ครับผมเมื่อวานก็ได้ใช้ โอ้ย งานก็เรื่อยๆอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวรองานก่อน ตกเย็นแล้วตอนนี้ใกล้จะ5 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ point อยู่ประมาณ40กว่าแล้วแหละนะครับ มาได้งานแฟลตที่ตึกรักษา ตอนนี้ได้ทั้งหมด16 รอบนะครับ783 บาทนะครับตัวเลขข้างบนคือบวกอินเมื่อวาน นะครับ โบนัสตอนนี้อยู่ที่42 แต้มก็อีกสัก วิ่งในช่วงอินอีกสัก2 รอบก็ได้แล้วนะครับได้โบนัสอีก100ก็กลับบ้านพอดีนะครับโอเค เดี๋ยวเฮียรอ Flash Coffee ก่อนนะครับนานมากแล้วไม่ได้แข่ง Flash Coffee มา5 โมงแล้วเมื่อกี้ไปส่งรอบหนึ่ง ก่อน5 โมงเย็นนะครับแล้วก็อยู่ตรงซอยภาวนาลาดพร้าว41ก็กะจะวิ่งไปเรื่อยๆแหละเข้าลาดพร้าววังหินอะไรเงี้ยงานเด้งมานะครับ เฮากวงโฮมคาเฟ่นะครับ ลาดพร้าว41ไปส่ง พหลโยธิน34โอ้พอดีเลยเสนานิคมแถวบ้าน นะครับ ร้านนี้นะครับ เฮียอยากมีร้านแบบนี้มากนะครับเป็นบ้าน แต่เฮียบ้านเฮียบ้านเก่าเฮียเป็นตึกแถว อยากเปิดร้านประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับ คนที่บ้านนะครับ เราจะอาจจะทำประโยชน์ ต่อ คนอื่นได้อีกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเปิดร้านสไตล์แบบ ร้านขายของชำร้านขายน้ำกาแฟอย่างเงี้ยที่เฮียเคยพูดให้ฟังอ่ะ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับเผื่อมีใคร จะผ่านมา ของกินมาซื้อกาแฟมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยโอเค นะครับเดี๋ยวเฮียเข้าไปลองงานก่อน มาวันนี้จบนะครับ20รอบ ตอนเย็นแล้วนะครับเมื่อกี้ไป ได้ร้านยำนะครับน้ำแตกที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ กำลังจะได้ของและงานแบดเด้งเข้ามานะครับก็ถือว่าดีอ่ะดี จริงๆวิ่งอีกสักเมื่อแต่ขี้เกียจแล้วไงเพราะว่าเฮียตั้งเวลาไว้คือ6 โมงกลับบ้านแล้วไง ได้โบนัส100ก็ถือว่าไอ้นี่แล้วนะครับ20รอบพอดีวันนี้นะครับ ด้วยยอดที่957 บาทนะครับยังไม่บวก incentive นะครับถ้าบวกก็เนี่ยแหละคือ 1,000 กับ54 บาท นะครับวันนี้ก็ถือว่างานเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบ มันจะ วันนี้ได้งานแบดถึง3รอบนะครับ3งานไอ้3ครั้งนะครับ ก่อนกลางวันก่อนอินกลางวัน2ครั้ง แล้วก็ตอนเย็นอีก1ครั้งนะครับก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกนะครับ ก็ถือว่าจังหวะดีนะครับ Shopee ก็งานเรื่อยๆนะลูกค้าใช้มีคนนึงลูกค้าใช้แบบไม่ใช้โปรเลยอ่ะคืองงมาก บางคนไม่ใช้โปรเลยก็มีบางคนใช้โปรก็ เยอะแยะไปถูกปะ ก็ค่อยๆมาลูกค้าค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ